好男儿莫要说那天下。
ตอนที่สาม ผ้าคาดหน้าผากขนเตียว เด็กน้อยชื่นชอบดาบวสันต์วิเชียรจนไม่ยอมวางมือ เห็นว่าพี่ชายหล่อเหลาข้างกายไม่ใจแคบจึงนั่งบนขอบกำแพงอิฐเสียเลย สองขาห้อยแกว่งไปนอกกำแพง เสื้อผ้าเปรอะเปื้อนก็แค่ถูกท่านแม่บ่นไปวันสองวันแต่ดาบนี้เป็นดาบจริง ไม่แน่ชีวิตนี้มีโอกาสลูบคลำได้แค่ครั้งนี้เท่านั้นแล้ว สีเฟื่องเหนียนเห็นเด็กน้อยกอดประคองดาบจนลืมตัว อดยื่นมือไปคว้าคอเสื้อด้านหลังของเด็กน้อยดึงถอยหลังเข้ามาหน่อยไม่ได้กลัวว่าหากพลาดพลั้งอาจร่วงตกกำแพงลงไป จากนั้นสีเฟื่องเหนียนก็กัดถังหูลู่อีกคำ รีตามองการจราจรอันพลุกพล่านบนทางหลวง น้ำใสเกินไปย่อมไร้ปลา ด้วยความสามารถในการแทรกซึมและควบคุมอย่างเข้มงวดของทัพเป่ยเหลียง คิดจับแกะอ้วนลักลอบค้าเกลือเหล็กและอาชาไม่กี่ตัวมาลงทัณฑ์ เป็นการเตือนไม่ให้ผู้คนเอาเยี่ยงอย่างย่อมไม่ยาก เพียงแต่เป่ยเหลียงเดิมก็เป็นที่เร้นแค้น กันดารนกไม่ถ่ายหนัก ต้องการทองคำเงินตาจำนวนมากจากภายนอกเข้ามาหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจ หลี่กงเต๋อผู้ตรวจการเฟิงโจวและเป็นบิดาผู้มีชื่อเสียงย่ำแย่ถึงขั้นของหลี่ฮั่นหลิน ครองตำแหน่งขุนพลบัญชาการของเป่ยเหลียงได้ มิใช่เพราะเฒ่าหน้าไม่อายเป็นสุนัขรับใช้ตัวหลักๆของสีเซียว หากกล่าวว่าฝีมือเงินต่อเงินของหลี่กงเต๋อเป็นอันดับสองในเป่ยเหลียง ไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยว่าเป็นอันดับหนึ่ง สีเซียวเคยเย้าว่าให้เงินหลี่กงเต๋อหนึ่งแดง วันถัดมาเงินงอกเป็นหนึ่งตำลึง อีกประการหนึ่ง เพื่อให้ได้ครองตำแหน่งขุนพลเอกขั้นสอง ที่เป็นรองเพียงจอมพลประจำเขตเป่ยเหลียง หลี่กงเต๋อผีสิวเท่ากระเรียนบินผ่านยังถอนขนได้ ยอมคายทองคำเงินขาวเป็นครั้งแรกเป็นประวัติการณ์ เล่าขานว่าคหบดีแห่งเฟิงโจวดื่มสุรากับชินเจีย หัวร่อร่าเอ่ยว่า ต่อไปไม่ใช่เพียงเฟิงโจวแห่งเดียวถูกไก่แจ้ขนเหล็ก แซ่หลี่บีบคั้นแล้ว สีเฟิ่งเหนียนเคี้ยวสันจาใจลอยไปหมื่นลี้ คราวนี้เดินทางลับๆไม่มีการระดมกำลัง สัญจรอย่างไร้ซุ้มเสียง นอกจากดาบวสันต์วิเชียรแคบสั้นเล่มหนึ่งแล้ว มีเพียงตั๋วเงินไม่กี่แผ่นและเศษเงินถุงเล็กติดตัวรวมกันแล้วประมาณสามร้อยกว่าตำลึง หากอยู่ในหอคณิกาชั้นยอดของเหลียงโจวคงได้เพียงย่างเข้าธรณีประตูดื่มสุราบุปผาสักมื้อไม่ทันได้สาแก่อารมณ์ สีเฟิ่งเหนียนคาบไม้เสียบถังหูลู่ เห็นว่าเด็กน้อยชอบวสันต์วิเชียรอย่างยิ่ง แนบวงหน้าเล็กๆบนฝักดาบยิ้มอย่างไร้เดียงสามาทางพี่ชายผู้มีอารมณ์ดี สีเฟื่องเหนียนเห็นมือกระบี่ชุดขาวและชายถือดาบโค่นม้าบนแท่นฐานสู้ถึงขั้นดีงาม ฝูงชนคงไม่อาจแยกย้ายในชั่วขณะ จึงไม่รีบเร่งขอดาบวสันต์วิเชียรคืน เด็กน้อยผู้ใฝ่ฝันในยุทธภพ ทำให้เขานึกถึงคนยากจนไม่มีเงินติดตัวสักแดงบางคน กัดไม้เสียบนั่งยองบนกำแพง ยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบาว่า ลูบคลำนาได้ อย่าชักดาบออกมา ขมมากทีเดียว ถึงตอนนั้นท่านแม่เจ้าไล่ตีข้าจะทำอย่างไรดี เด็กน้อยเอียงคอกระพริบตาใส่สีเฟื่องเหนียน ยิ้มเจิดจ้า จงใจเอ่ยเสียงสูง ไม่มีทางหรอก ท่านแม่ข้าไม่ตีคน ใจดีจะตาย สีเฟื่องเหนียนลูบศีรษะน้อยๆยิ้มแต่ไม่เอ่ยคำ ด้านหลังของทั้งสอง มีแม่นางหน้าตาอ่อนโยนปักปิ่นไม้สวมกระโปรงผ้ายืนอยู่ แท้จริงแล้ว นางกระหืดกระหอบไล่ตามมาถึงกำแพงดิน ก่อนหน้านี้ ใจลอยหน้าแผงขายปิ่นปักผมในตลาด มีเงินไม่พอจึงได้แต่ชมมอง ไม่กล้าหยิบขึ้นมาพิจารณาให้ละเอียด กลัวเจ้าของแผงจะมองค้อน คาดไม่ถึง เมื่อนึกขึ้นได้ก็พบว่าลูกชายหายตัวไปแล้ว นางเป็นคนเงียบๆ จึงไม่แสดงสีหน้าร้อนใจ เห็นลูกชายอยู่บนกำแพงกับคุณชายพกดาบ เดิมทีกังวลว่าลูกชายจะก่อเรื่อง ครอบครัวยากจนอย่างนางไม่อาจแบกรับอันใดได้ จึงเลิกชายกระโปรงขึ้นแล้ววิ่งเหยาะไปที่กำแพง ทันเห็นคุณชายท่านนั้นดึงหลังคอเสื้อลูกชายพอดี จึงวางใจโดยไม่รู้ตัว รู้ดีว่าลูกชายชื่นชอบจอมยุทธในยุทธภพ ไม่เคยพลาดชมการประลองบนซากแท่นฐานเมืองเก่าของด่านเตาหมาสักหน บางครั้งได้ยินเสียงเด็กเล่นประลองกันในตอกก็ไม่สนใจกินข้าวแล้ว พุ่งตัวออกไปทันที หลังกลับมาก็ไม่ลืมกินข้าวจนเกลี้ยงไม่เหลือสักเม็ด กินไปพางมือไม้กวัดแกว่งร่ายรำไปพาง เล่าให้นางฟังว่าพวกจอมยุทธออกกระบวนท่าอย่างไร นางเห็นแล้วรู้สึกเอ็นดูยิ่ง ความทุกข์ยากมากมายที่ไม่อาจเอ่ยกล่าวกับผู้ใด ก็ไม่ทุกข์ทนถึงเพียงนั้นอีกแล้ว ได้ยินเสียงยกยอของลูกชาย แม่นางรูปร่างอรชร ท่วงท่าดั่งธิดาตระกูลมั่งมีก็ปิดปากอมยิ้ม สองตาโค้งเป็นวงจันทร์ ก่อนเก็บท่าที เหลือเพียงรอยยิ้มเล็กๆแขวนบนใบหน้า ก่อนรวบชายแขนเสื้อคำนับคนชายผู้มีจิตใจดีท่านนั้น อาจเพราะตกพุ่มไม้ จึงฉับไวต่อสีหน้าของบุรุษว่ามีเจตนาอื่นหรือไม่ สำหรับลูกไม้แซงปล่อยเพื่อจับ นางล้วนมองปลุกโปร่งในปราดเดียว ชายหนุ่มซึ่งกัดไม้ถังหูลู่ตรงหน้าคล้ายลูกหลานตระกูลใหญ่ มากกว่าคุณชายผู้บังคับการกองร้อยที่ไร้วัฒนธรรมผู้นั้นเสียอีก สายตาที่มองนางช่างบริสุทธิ์ใจอย่างหาได้ยาก ทำให้นางนึกถึงน้ำในบ่อเก่าแก่โบราณของหมู่บ้าน ใสสะอาดแต่มองตื้นเขินไม่ปูโป่ง แต่ก็ไม่ทำให้คนรำคาญใจ นางเอ่ยเสียงเบา โย่ซง ยังไม่คืนดาบให้คุณชายอีก เด็กน้อยพยักหน้ารับคำอืมเสียงหนึ่ง ก่อนลุกขึ้น แม้จะอาลัยอาวรณ์แต่ก็ท่าทางนอบน้อมมอบดาบคืนให้พี่ชายที่ค้อมเอวรับ หญิงม่ายผู้เป็นแม่ตบปัดฝุ่นดินเหลืองที่ติดบนก้นของลูกชาย เด็กบ้านยากจนต่อให้เล่นสนุกอย่างไรก็ต้องรู้จักถนอม ห้ามทำให้เสื้อผ้าที่เย็บออกมาด้วยหนึ่งเข็มหนึ่งด้ายเสียหาย นางเป็นภรรยาม่ายของทหารม้าเปยเหลียงนายหนึ่ง เมื่อไม่มีสามีแล้ว นางต้องเพาะปลูกทำกินบนที่นาด้วยกำลังเพียงคนเดียว ทุกปีทางการจะมอบเงินบำรุงขวัญให้แต่ไม่มาก ถึงมือก็เพียงแปดตำลึง แต่ก็ทำให้นางพอมีที่พึ่ง ได้ยินท่านครูในโรงเรียนเอกชนกล่าวว่า ตามกฎทัพเปยเหลียงต้องได้รับเงินสามสิบกว่าตำลึงจึงจะถูกต้อง เกินครึ่งถูกพวกเจ้าหน้าที่หักเงินเป็นทอดๆ นางเป็นหญิงม่ายจึงไม่ถือสาหาความกับเรื่องเหล่านี้ อีกประการ คิดถือสาหาความก็ทำไม่ได้ บุรุษหลายคนในหมู่บ้านใกล้ด่านเตามาอยากแต่งนางเข้าครอบครัว ในบรรดานั้นมีคนหนึ่งถึงพร้อมคุณูปการทางการรบ แต่นางคิดว่าในเมื่อโย่ทรงแซ่เจ้าตามสามี ก็ไม่คิดให้ลูกชายเรียกบุรุษแซ่อื่นว่าท่านพ่อ โย่ทรงแม้ซุกซน แต่เด็กเป็นเช่นนี้ถึงฉลาดปราดเปรียว นางพอรู้หนังสือ สายตากว้างไกลกว่าสตรีหยาบกระด้างในหมู่บ้าน ได้ยินลูกชายโคลงศีรษะพร้อมท่องบทก่อนที่เรียนมาจากท่านครูที่โรงเรียน นางฟั่นไส้ตะเกียงอยู่ข้างๆ รู้สึกเพียงชีวิตมีความหมายแม้เงินทองตึงมือ จึงไม่พร่ำบ่นเรื่องความยากลำบากหรือการดำรงชีวิตที่ไม่สุขสบาย แสงดาบเงากระบี่บนแท่นฐานซากเมืองเก่า สองจอมยุทธโต้ตอบกันไปมา ประลองจนฟ้ามืดแผ่นดินมัว ผู้ชมดูด้านล่างส่วนมากเป็นชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสงบปลอดภัย ไม่ว่าบนแท่นฐานจะเป็นเทพเจ้ามาแต่ที่ใด จะเป็นกระบี่วายุพิฆาตภูผาสวรรค์หรือดาบพยัคฆ์ผ่าอาชาก็ตาม ขอเพียงต่อสู้ดุเดือด ย่อมปรบมือโห่ร้องให้อย่างไม่ตนี ผู้ชมร้อยสองร้อยคนต่างกู่ร้องอย่างสาแก่ใจ หลายคนยืนบนม้านั่งตบมือร้องว่าดีๆถึงอย่างไรก็ไม่ต้องล้วงเงินจ่ายสักแดง พวกที่วางเงินพนันขันต่อกลับค่อนข้างตื่นเต้นเคร่งเครียด ไม่ใคร่ร้องตะโกนเปล่งเสียง เพียงเห็นฝ่ายที่ตนลงเงินเดิมพันไว้ออกกระบวนท่าสวยงามก็ลอบกำมือแน่น เมื่อเห็นว่าเสียเปรียบก็เป็นกังวล สีเฟื่องเหนียนไม่สนใจชมการประลองแต่ก็ไม่เผยสีหน้าหมิ่นแคลน เดินนำลงจากกำแพงดินก่อน แม่นางผู้นั้นจูงมือเด็กน้อย นางกลัวว่าอยู่กับคุณชายท่านนี้อาจก่อให้เกิดเสียงซุบซิบนินทาทั่วตลาดทั่วตอกซอกซอยไหนเลยกล้ารั้งรอที่กำแพงดิน คิดเพียงไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด หมู่บ้านที่นางอาศัยอยู่เหนือขึ้นไปถึงหนึ่งลี้ เด็กน้อยซาบซึ้งในความใจกว้างของพี่ชาย ยิ้มพลางดึงชายแขนเสื้อของสีเฟื่องเหนียน เขาหันกลับมามองเห็นเด็กน้อยยื่นมือออกมาคล้ายอยากให้เขาจูงมือ จึงได้แต่ยิ้มยิ้มแต่ไม่ยื่นมือออกไป เพียงมองแม่นางที่กำลังหน้าแดงพลางอ้าปากเล็กน้อย ไม่อยากให้นางวางตัวลำบากจึงได้แต่หยิกแก้มเด็กน้อยเบาๆก่อนสาวเท้ายาวจากไป การประลองดุเดือดนับว่าปิดฉากลง ขืนยังไม่จบลง หน้าม้าที่จ้างมาด้วยเงินสิบกว่าแดงคงได้ปรบมือจนบวมแดงแล้ว แต่ละคนตะโกนจนคอแหบแห้ง มิใช่พวกเขาเคารพต่ออาชีพอันใดดอก เพียงแต่ การต่อสู้ครั้งนี้ยอดเยี่ยมเปี่ยมสีสัน ดาบโค่นม้าในมือบุรุษตัวดำเป็นฐานนับว่าถอนภูผาธาราได้อย่างแท้จริง ลำพังกวัดแกว่งดาบเหนือศีรษะหลายร้อยครั้งก็ทำให้ผู้คนเลื่อมใสแล้ว ที่ยิ่งเก่งกาจก็คือมือกระบี่ชุดขาว หนึ่งกระบี่อยู่ในมือ ชายแขนเสื้อผิวไหวดังมังกรทะยานสถานหง ละลานตาหน้าตื่นตะลึง บุรุษถือดาบโค่นม้ายอมรับความพ่ายแพ้จากใจจริง ประสานมือคำนับ เอ่ยวาจาชื่นชมมือกระบี่อยู่หลายคำ ท่าทีใจกว้างเช่นนี้ ผู้ชมต่างยกนิ้วหัวแม่มือให้ ส่วนมากมือกระบี่ที่ทำให้สาวน้อยสาวใหญ่ด้านล่างแท่นฐานหลงไหล หลังเก็บกระบี่เข้าฝักแล้วก็ทิ้งเพียงหนึ่งคำ สัญจรเจียงหนันหลายพันครา กลับมาไม่มีสักแดงเดียว จากนั้นก็เหินทะยานจากไปอย่างอิสระเสรีเปลี่ยนท่าทีแห่งเซียนกระบี่ เป็นภาพที่น่ายินดีปรีดา ไม่รอให้บุรุษถือดาบโค่นม้าลงจากแท่นฐาน ก็มีชายชราท่าทางร่ำรวยขึ้นไปตีสนิท เหลียวหนีหลงกำลังคิดว่าจะออกหน้าอย่างไร ถึงพอเข้าใกล้บุรุษถือดาบโค่นม้านั้นได้ จู่ๆ พ่อบ้านวัยกลางคนของพรรคปามังกรก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามา กระซิบกระซาบรายงานบางอย่าง นางขมวดคิ้ว ไม่ทราบด้วยเหตุใด ผู้บังคับการกองร้อยของด่านเต๋ามาถึงขัดขวางพวกนางไว้ อ้างว่าเอกสารผ่านทางมีปัญหา เซียวเฉียงอ้างถึงฐานะของลูกหลานตระกูลแม่ทัพแต่ไม่ได้ผลเช่นกัน ดูท่าคืนนี้คงต้องค้างแรมภายในด่านแล้ว ทำให้นางรู้สึกหวั่นใจ ตามหลักแล้วด่านเตามาเป็นเพียงด่านเล็กตำแหน่งเจ้าหน้าที่ด่านทางนี้สูงสุดก็ไม่เกินขั้นหกแต่ที่พรรคปามังกรทุ่มเททำงานให้เป็นถึงขุนนางรองขั้นสี่อดีตผู้ตรวจการทัพยุทธภัณฑ์เปยเหลียงหมวกขุนนางบนศีรษะใหญ่กว่าตำแหน่งทางนี้หลายขั้น แม้เป็นอู่สั้นกวนขุนนางยุทธไม่มีหน้าที่ประจำ มิได้กุมอำนาจทางการทหารถือครองตาพยัคฆ์แต่เปยเหลียงย่อมมีระบบของตนเกาะเป็นกลุ่มก้อนไต่เถาคลำแตงอาจเกี่ยวพันเป็นญาติหรือสหาย ตำแหน่งรองผู้บังคับการกองพันเจ๋อชงระดับโทขั้นหกของด่านเล็กๆแห่งนี้ หากมอบเงินบำรุงให้ไม่น้อยแล้วก็ไม่มีเหตุผลไม่ไว้หน้า หลิวหนีหลงไม่สนใจบุรุษถือดาบโค่นม้าอีกต่อไป เร่งฝีเท้าไปทางกำแพงเมือง พบเซียวเชียงที่กำลังหน้าดำคล้ำเครียด เด่นชัดว่าถูกกดขี่มาไม่น้อย เมื่อเห็นหลิวหนีหลงก็เดินมาอีกฟากหนึ่งของทางหลวงเอ่ยขมขื่นเสียงเบา มีเรื่องไม่ชอบมาพากล ค้างแรมคืนนี้อาจไม่ปลอดภัยพวกเราหาโรงเตี๊ยมในตลาดพักแรมราคาแพงหน่อย เงินนี้ประหยัดไม่ได้เด็ดขาดอยู่ยามตลอดคืนกะละสิบคน พ้นคืนนี้ไปได้ก็พอ นางมิใช่คนตะหนี่ถี่เหนียวจึงพยักหน้ากล่าวว่า สมควรเช่นนี้ ระหว่างสนทนา นางเหลือบเห็นกลุ่มคนลักลอบค้าอาชาเดินตัดตรงมาทางพวกนาง กลุ่มนั้นห้อมล้อมสตรีอวบอิ่มท่าทางเย่อหยิ่งถึงที่สุดนางหนึ่งไว้ นางผู้นั้นอายุไม่มาก ใช้ขนเตียวผูกเป็นผ้าคาดประดับหน้าผากการแต่งองค์ทรงเครื่องเช่นนี้เป็นที่นิยมอย่างยิ่งทางเหลียงโจว ฤดูศาสตร์เหมันประดับเพื่อความสวยงามพร้อมให้ความอบอุ่น เรียกว่า ผ้าคาดหน้าผากขนเตียวหรือกระต่ายหมอบ ระยะแรกสุดแพร่หลายมาจากจวนเป่ยเลียงอ๋อง คล้ายว่าสีจือหูท่านหญิงใหญ่เป็นผู้นำคาดหน้าผากอย่างสวยงามวิจิตรนี้ก่อน เหล่าคนหนูคนนายตระกูลผู้มีอำนาจบารมี ซึ่งมีนิสัยสดใสร่าเริงต่างรีบกระทำตามจนกลายเป็นกระแสนิยม ข้างกายสตรีคาดหน้าผากด้วยขนเตียว มองปราดหนึ่งก็รู้ว่าเป็นพวกช่ำชองเจนจัด ท่าทางหนักแน่นมั่นคง หายใจเข้าออกยาวกว่าคนปกติทั่วไป โดยเฉพาะชายชราข้างตัวนางเป็นเหยี่ยวชราสายตาดุดัน สิบนิ้วในสองมือราวตะขอ ไม่ทราบฝึกวิชาอันใดจึงปรากฏเป็นสีทองจางๆอย่างไม่สมเหตุสมผล อาจเป็นวิชาหมัดมวยภายนอกที่อำมหิตโหดเหี้ยมอย่างกรงเล็บมังกรประเภทนี้ สตรีท่าทางเย่อหยิ่งดังเดือนล้อมด้วยดาว นอกจากนางแล้ว ยังมีบุรุษโปะแป้งทาชาติหนาเข้มอีกนายหนึ่ง หน้าตาหล่อเหลาทีเดียว แต่อ่อนนุ่มนิ่มคล้ายสตรีจนเกินไปไม่เป็นชายชาตรีแม้แต่น้อย เขาแอบเองสตรีนางนั้นราววิหกตัวน้อยจ้องมาทางกลุ่มของหลิวหนีหลงด้วยสายตาอาฆาตมาดร้ายอย่างยิ่ง สีเฟิ่งเหนียนเดินทอดน่องเชื่องช้าเข้ามา เห็นสถานการณ์ชักกระบี่ง้างเกาทันก็ชะงักฝีเท้า คิดว่าจะชมมองอยู่ห่างๆ โชคไม่ดีความเคลื่อนไหวเล็กน้อยนี้ถูกหลิวหนีหลงซึ่งกวาดตามองรอบทิศเห็นเข้าทำเอานางหัวเสีย กระทั่งสตรีอวบอัดจนถึงอ้วนนางนั้นก็พบเข้าสองตานางสาดประกายวาบ ยกยิ้มมุมปากถึงกับไม่สนใจหลิวหนีหลง กระดิกนิ้วพร้อมทำหน้าอยากเชยชมมาทางสีเฟิ่งเหนียน สตรีมองบุรุษอย่างมากตัณหากลางท้องถนนเช่นนี้ได้ นับว่าหนังหน้าและความสามารถไร้กาจ สีเฟื่องเหนียนถอยหลังไปหนึ่งก้าว ล้วนอยู่ในสายตาของหลิวหนีหลง แทบเป็นโทษตายสมควรบั่นคอ นางคิดในใจว่า บุรุษพกดาบผู้นี้ช่างน่ากลัดกลุ้มโมโหนัก ไฉนความกล้าอย่างชาวยุทธสักนิดก็ไม่มี พร้อมความคิดนี้ นางยกยิ้มมุมปากเต็มไปด้วยความหมิ่นแคลนดูถูก ผู้แซ่สีผู้นี้ เดิมทีก็ไม่ใช่คนในยุทธภพ เป็นแค่สายหางขอความเวทนาสงสารจากเจ้านายในจวนแม่ทัพเท่านั้น ฝากความหวังว่าเขาจะรับผิดชอบอันใดได้บ้าง ช่างประเมินเขาสูงเกินไปแล้ว บุรุษโปะแป้งข้างกายสตรีเย่อหยิ่งจิตใจวูบไหว อิจฉาจนตาแดง บ่นพึมพำอย่างแง่งอนว่า คุณหนู หน้าขาวนั่นพกดาบด้วย พวกป่าเถื่อนเหล่านี้หยาบกระด้างนัก สตรีนางนั้นยกมือตบฉาดใส่หน้าบุรุษผู้นั้น ฝ่ายหลังยกมือก้มหน้าแววตาขมขื่นระทม น้ำหูน้ำตาจะไหล เห็นแล้วพักปามังกรของหลิวหนีหลงต่างขนลุกขนตั้งรู้สึกผะอืดผะอมอยากอาเจียน เมื่อเป็นเช่นนี้ ความรู้สึกไม่พอใจผู้แซ่สีนั่นจึงลดน้อยถอยลงไปมาก สตรีร่ำรวยสูงศักดิ์ผู้เลี้ยงนายบำเรอดังเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหันหน้ามาทางสีเฟื่องเหนียนใบหน้าร้อนเผาด้วยอารมณ์ปฏิพัทธ์อย่างไม่น่าเป็นไปได้ เพียงสายตาเดียว นางก็ตกหลุมรักบุรุษหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งผู้นี้ ลิ้มรสใบหน้าละอ่อนขาวราวโผล่พ้นจากดงเครื่องประทินโฉมข้างกายผู้นี้จนเอียนเสียแล้ว จำเป็นต้องเปลี่ยนรสชาติบ้างถึงสำราญอุราไม่ใช่หรือ นางคิดเอ่ยวาจาเย้าหยอกพลันเสียงเกือกม้าดังขึ้นบนถนน สี่อาชาห่อตะบึงเข้าโดยไม่คำนึงถึงความคึกคักจอแจในตลาดไก่บินสุนัขกระโดดไปทั้งถนน เคราะห์ดีไม่ได้เหยียบผู้ใดบาดเจ็บยกเป็นความดีความชอบของสี่พลอาชา แม้กำเริบเสบสารแต่ฝีมือในการขี่ม้านับว่าล้ำเลิศ คนชายในชุดหรูหรากระโดดลงจากหลังม้า สมนสวมเกราะสามนายด้านหลังกลับไม่ขยับเขยื้อน หลิวหนีหลงเห็นทุกอย่างอยู่ในสายตา คาดเดาฐานะของคุณชายผู้นี้ได้แล้ว แปดเก้าไม่หนีสิบเป็นโจจื้อหรูคุณชายใหญ่ของรองผู้บังคับการกองพันเจ๋อชง สถานที่และบุคคลที่จำเป็นต้องจ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชาตลอดการเดินทางขึ้นทางเหนือ เสี่ยวเชียงบอกกล่าวให้หลิวหนีหลงฟังจนจำขึ้นใจแล้ว เสี่ยวเชียงเน้นหนักชื่อของโจจื้อหลู เล่าขานว่า โจจื้อหลูไม่เพียงโดดเด่นทางวรรณกรรม มีบทความชั้นยอดหลายชิ้นแพร่หลายไปถึงเปยเหลียงยังง้างธนูสามตั้นยิงทะลุระยะร้อยเก้า ฝีมือธนูเลิศล้ำเหนือผู้ใด พึงทราบว่าสามสิบช่างเป็นหนึ่งจิน สี่จินเท่ากับหนึ่งตั้น ง้างธนูสามตั้นได้ นับว่าพลังแขนเป็นที่สถานตะลึงผู้คนแล้ว หากยิงได้แม่นยำก็เพียงพอเข้ารับตำแหน่งพลหน้าไม้สัญจรของทัพเปยเหลียงแล้ว ยุทธภพและกองทัพต่างดูแคลนกันเอง แต่ไม่มีพวกบุ่มบ่ามไม่รู้ความหน้าไหนกล้าดูหมิ่นทัพเปยเหลียง หลิวหนีหลงมองโจจื้อลู่ คาดไม่ถึง หลังพลิกตัวลงจากม้าแล้วเขากลับไม่สนทนากับสตรีเย่อหยิ่งนางนั้นแต่ส่งยิ้มมาทางหลิวหนีหลง นางรีบเบือนหน้าหนี หลังตั้งสติได้ก็รู้สึกเสียหน้า แววตากลับมาเย็นชาเงียบงันดังเดิม โจจื้อหลูลูกหลานตระกูลแม่ทัพในเปยเหลียงสนทนาอย่างชื่นมื่นกับสตรีเย่อหยิ่งอวบอัดนางนั้น อาจเพราะนางผู้คาดหน้าผากด้วยขนเตียว มีโจจื้อหลูใบหน้าหล่อเหลาของแท้ของจริงจึงหมดความสนใจและหื่นกระหายในตัวสีเฟื่องเหนียน เพียงชะไม้ชายตา เดินเข้าประตูด่าน เมื่อเฉียดไหลผ่านพักปามังกร นางยังไม่ลืมแค่นเสียงเฮ่อเย็นชาใส่หลิวหนีหลง กลับเป็นโจจื้อลู่ชะงักฝีเท้าอย่างคล้ายตั้งใจไม่ตั้งใจ เซียวเชียงโล่งใจไปเปราะหนึ่ง ออกเดินทางต่างถิ่น ขอเพียงไม่ใช่กระเรียนป่าเมฆเดียวดายหมางเมินสังคม จะให้สมปรารถนาดังใจไปเสียทุกเรื่องได้อย่างไร หนีไม่พ้นต้องเผชิญหน้ากลุ่มอิทธิพล ต้องสะกดกลั้นอดทนหลายครั้ง กลัวว่าหลิวหนีหลงจะเข็ดขยาดในใจ จึงเปลี่ยนมาเอ่ยหัวข้อสบายๆคุณชายโจผู้นี้ถึงพร้อมด้วยบุญบูเหมาะสมกับหนีหลงของพวกเรา หลิวหนีหลงเอ่ยเสียงฝาดเฝื่อน อาจารย์ ท่านก็ทราบว่าข้ารู้สึกต่อต้านลูกหลานขุนนางเช่นนี้ที่สุดดูสุภาพอ่อนโยน ปฏิบัติตัวในสังคมอย่างคล่องแคล่วเฉียบแหลม แท้จริงแล้วกินคนไม่คายกระดูก เซียวเชียงยิ้มยิ้มไม่หยอกล้อศิษย์ผู้ทำลงความถูกต้องตามหลักทำนองคลองธรรมสูงส่งเป็นพิเศษอีก ร่วมเสาะหาโรงเตี๊ยมสำหรับพักแรมด้วยกัน โดยทั่วไปแล้ว ไม่เข้าพักโรงเตี๊ยมเปิดใหม่ไม่เข้าพักโรงเตี๊ยมที่เปลี่ยนเจ้าของ ล้วนเป็นกฎเกณฑ์เก่าแก่ของยุทธภพ เหตุผลก็เข้าใจได้ง่าย เพียงแต่ ด่านเตามาอยู่ในสายตาของกองกำลังรักษาด่าน จึงไม่ต้องพิถีพิถันเรื่องเหล่านี้มากนัก สุดท้ายก็พบโรงเตี๊ยมเก่าแก่กลางตลาด สามสิบกว่าคนต่อคืนต้องจ่ายไปเกือบยี่สิบตำลึง ต่อให้เป็นหลิวหนีหลงซึ่งไม่เดือดร้อนเรื่องอาหารอาภรณ์มาตั้งแต่เล็กก็ยังรู้สึกจะปวดใจ รู้ทั้งรู้ว่า โรงเตี๊ยมที่คุ้นเคยจ่ายไม่ถึงสิบตำลึงแต่เพื่อความปลอดภัย แม้ต้องกลายเป็นแกะอ้วนถูกเชือดสักมื้อพรรคปลามังกรก็ได้แต่บีบจมูกอดทนไว้ ระหว่างนี้สีเฟื่องเหนียนติดตามอย่างเงียบสงบอยู่ด้านท้ายขบวน ภาพเหตุการณ์นั้นบนท้องถนนทำให้พรรคปลามังกรดูถูกบุรุษหนุ่มพกดาบซึ่งเดิมทีก็ไม่ใช่คนในยุทธภพ คิดในใจว่า เจ้าพกดาบมาเพื่อความสวยงามเท่านั้นหรือ เกือบถูกสตรีชิงตัวไปเป็นชายบำเลอแล้ว ต่อให้สู้พวกสมุนชั่วร้ายเหล่านั้นไม่ได้ ดีชั่วต้องแสดงท่าทีสักหน่อยทำหน้าโกรธขึงแค้นเคืองบ้าง พฤติกรรมขี้ขลาดไม่พูดไม่จาแถมยังถอยหลังหนึ่งก้าว ไม่ใช่ทำพรรคปามังกรเราขายหน้าผู้คนไปด้วยหรอกหรือ เพ่ย ชายหนุ่มพรรคปลามังกรผู้หนึ่งถ่มน้ำลายใส่ข้างเท้าสีเฟิ่งเหนียน